สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ ห้า นาทีที่เมืองตรังค่ะ การปลูกพืชในกระสอบเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรที่มีพื้นที่ในการทำการเกษตรน้อย การปลูกพืชในกระสอบนอกจากจะมีความสะดวกแล้ว พืชยังให้ผลผลิตตรงตามที่เราต้องการได้อีกด้วย พอจะเดาออกแล้วใช่ไหมคะว่าโจ้จะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร งั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ผักเป็นพืชที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย หลายคนเลือกที่จะรับประทานผักเป็นอาหารแทนเนื้อสัตว์ เพราะผักนอกจากจะมีกากใยที่ทำให้ระบบย่อยอาหารเป็นไปได้อย่างสะดวกแล้ว ผักยังให้คุณค่าต่อร่างกายอีกมากมาย สำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดจริงๆ บ้านที่มีบริเวณบ้านน้อย แต่รักที่จะปลูกต้นไม้ สามารถที่จะปลูกผักไว้กินเองได้ในครัวเรือน เพราะจะได้กินผักที่ปลูกด้วยฝีมือตัวเอง ที่สำคัญเป็นผักที่ปลอดสารพิษ และช่วยลดรายจ่ายของครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วย การปลูกผักกินเองในครัวเรือนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆ คือการเตรียมดินที่ประกอบไปด้วยมูลของสัตว์ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป แกลบ เศษใบไม้ น้ำ อี เอ็ม คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นวางกระสอบแบบนอน เจาะรูให้ได้ความกว้างประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร การวางกระสอบแบบนอนเหมาะสำหรับการปลูกผักจำพวกผักกาด ที่ไม่มีรากลงลึกมากนัก การวางกระสอบแบบตั้งเหมาะสำหรับการปลูกพริก มะเขือ พืชที่มีรากยาว ก่อนที่จะทำการปลูกผักลงไปในกระสอบ ผู้ปลูกจะต้องรู้ก่อนว่าจะปลูกผักชนิดใด เพื่อจะได้ใส่ดินให้เหมาะกับผักชนิดนั้นๆ เช่น ถ้าปลูกผักที่มีรากยาว อย่างพริก มะเขือเทศ มะเขือเปราะ มะเขือยาว จะต้องพับปากหรือม้วนปากกระสอบลงมา แล้วใส่ดินให้สูงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร ถ้าปลูกผักที่มีรากสั้น อย่างผักกินใบ เช่น คะน้า กวางตุ้ง ฮ่องเต้ ก็ใส่ดินน้อยลง สูงสักประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร การวางกระสอบในแนวตั้ง จะทำให้ได้พื้นที่ในการปลูกน้อย เพราะการใส่ดินในกระสอบปริมาณครึ่งกระสอบ แล้วมัดปากกระสอบด้วยเชือก การวางกระสอบให้นอนลง จากนั้นก็ทำการเจาะรูที่กระสอบ อุปกรณ์ในการเจาะหากระป๋องปลากระป๋องมาทาบ แล้วใช้มีดคัตเตอร์ตัดเป็นวงกลม เพื่อให้หยอดเมล็ดผักได้ โดยจำนวนรูที่เจาะก็ขึ้นอยู่กับตามความเหมาะสมประมาณ เก้าถึงสิบสอง รู แล้วแต่ขนาดของกระสอบ จากนั้นนำเมล็ดผักมาหยอดปลูกได้ทันที รดน้ำเช้าเย็น เมื่อผักงอกมีใบจริง สองถึงสาม ใบ ก็ให้รดน้ำหมักชีวภาพ ก็จะได้ผักที่ปลอดสารพิษกินกันในครัวเรือน
การปลูกพืชในกระสอบเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะเราจะได้ทานพืชผักที่ปราศจากสารพิษค่ะ ซ้ำเรายังปลูกด้วยตัวเองอีกด้วย พรุ่งนี้จะจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหนต้องติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ